สวัสดีค่ะ วันนี้มาขอเก็บบรรยากาศนะคะ ตอนเช้านะคะ อีกรอบหนึ่งส่งท้ายปีเก่านะคะ เห็นนี้นะคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าในเวลานี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก้อนเมฆลอยตัวนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ รับฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ บรรยากาศเก่าๆ แต่เช้าของวันใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังเริ่มระเรื่อแดงขึ้นมานะคะ นะคะ ก้อนเมฆก็จะประปรายแบบเนี้ย เดี๋ยวพาออกไปสู่ท้องกว้างๆดีกว่านะคะ จะได้รับชมแบบเต็มอิ่มเลย ตามมานะคะ อันนี้สถานที่ดูดูดูพระอาทิตย์นะคะ ประจำของเจ้าบ้านนะคะ มารับชมกันให้จุๆเลย วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากเลย เออขออนุญาตเดินนะคะ เห็นไหมคะ ดูดิคะ ท้องฟ้าท้องก้อนเมฆมีนกบินอยู่เหนือนะคะ ดูสิคะ เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์กำลังลอยละล่อง เมฆลอยฟู่มาเลย เห็นไหมคะ มีเสียงการ้องด้วยนะ ที่แดงๆน่าจะเป็นแสงพระอาทิตย์นะคะ ที่กระทบก้อนเมฆเนาะ ไปทำให้ไปทำให้เมฆแดง หันกลับมาดูทางทิศตะวันออกอีกทีนึงนะคะ นี่ไงนี่ค่ะกำลังจะเริ่ม พระอาทิตย์กำลังจะเริ่ม ลองมาเก็บตรงนี้เพื่อให้เห็นบรรยากาศของท้องฟ้านะคะ ก็จะนี่นะคะ สูงสูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไป นี่ไงคะ มวลหมู่เมฆทั้งหลายแหล่ในเช้าของ ของวันศุกร์หรือเปล่า โอ้เรามาจามนกดีกว่า นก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 บินเออสวยงามนะคะ สวยงามมาก ขอบคุณนะคะที่รับชม อย่างสวยเลยเสียดายจัง ได้จังเลย เสียดายจังเลย ดูอีกทีหนึ่งนะคะ